แต่ราก แต่รากมันเอาไปปลูกใหม่ได้นะ ถ้าเราดึงขึ้นมาแล้ว
โอ้โหใหญ่งามมากครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ไอพี่เก็บเก็บจากนอกเข้าไปข้างในพี่อย่าเพิ่งเหยียบนะครับเพราะว่าเสียดายมันกว่าจะโตเนี่ยโหปลูกยี่สิบเอ็ดวันนะครับเนี่ย ดูครับผักบุ้งยี่สิบเอ็ดวันครับ เอฟ ซี ครับลำใหญ่อวบกรอบนอกนุ่มในครับ
อืม
ดูครับลำยาวมากครับ นี่ครับ
มือผมเล็กอาจารย์ได้แค่นี้
โอ้ผักบุ้งงามมากครับ
โลละหนึ่งคะแนนสองโลก็ได้สองคะแนน
อย่างเยอะเลย
หาที่วางก่อนได้ไหม
ผักบุ้งงามมากครับ
ไปวางอีกที
นี่พี่เก็บเข้าไปข้างในนี่โอ้โหนี่นี่มันลำใหญ่นี่เก็บได้ได้น้ำหนักดี
อาจารย์มือผมเต็มแล้วอ่ะ
เต็มแล้วมาวาง
มือเต็ม
อย่าไปวางกองกันนะ
เต็ม
เอาวางแล้วก็เอาไปกำหนึ่งใช่ไหมเอาไปต้มมาม่า
มาม่าก็ ผสมดินสามรอบ
โอ้โหงามจริงครับ
แคนแคนเอาโทรศัพท์ดิ ตัวไหนอะ
อันนี้เป็นกิจกรรมน้องสามเณรนะครับที่วัดชูจิตธรรมารามที่ น้องสามเณรทุก รูปทุกรุ่นนะครับ ที่มาเรียนในวัดชูจิตธรรมารามก็จะได้เรียนการทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งท่านอาจารย์ก็ เปิดการเรียนการสอนพระภิกษุสามเณรมาสามสิบกว่าปีแล้วครับที่โรงเรียนมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นี่ครับ ดินปรับ มาหลายสิบปีครับดินก็จะดีอย่างนี้ครับ ปลูกผักบุ้งก็จะงามมากครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งครับที่น้องสามเณรที่มาเรียนแล้วได้ มี อาชีพติดตัวไปด้วยครับก็คือเป็น อาชีพ การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ครับ ได้รับการถ่ายทอดจากท่านอาจารย์ครับ ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ ท่านอาจารย์กระแสสุขพิทักษ์ครับ
แทนทำไงโอ้จะมาถอดรากออกทำไมเนี่ย
แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่ มีกิจกรรมโครงการดีๆครับ จากทางจังหวัดครับ กิจกรรมการขยายผลปลูกผักสวนครัว จากวัดสู่ชุมชนครับตามหลักบวร บ้านวัดโรงเรียนครับ ตามแผนปฏิบัติการเก้าสิบวัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารครับ ซึ่งวัดจูจิตธรรมารามก็เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่ ได้รับการคัดเลือก ใน โครงการกิจกรรมครั้งนี้ครับ ซึ่ง ท่านพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัด พระนครศรีอยุธยาและก็ ท่านผู้ว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้มา ร่วมกับข้าราชการเจ้าหน้าที่ได้มาร่วมกันปลูกที่วัดชูจินธรรมารามครับนี่ครับผลผลิตครับ วันนี้ท่านอาจารย์ว่าเก็บแค่ครึ่งแปลงครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูกันเราได้กี่กิโลครับ สำหรับน้องสามเณรที่มาเก็บวันนี้ครับท่านอาจารย์บอกว่าอย่างน้อยให้ได้รูปละสามกิโลครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะมีคะแนนให้กับน้องสามเณรด้วยนะครับว่าวันนี้ได้รับคนที่มาเก็บได้กิโลละหนึ่งคะแนนครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสร้างความสามัคคีให้กับน้องสามเณรรู้ รักสามัคคีรู้จัก การปลูกผักรู้จักประโยชน์ของผักนะครับวันนี้ก็จะ มีเมนูที่โรงครัวหรือว่าศาลาหอยฉันครับ ผักบุ้งลำใหญ่ อวบงามครับ อีกหลายแปลงนะครับ อันนี้ผสมผสานข้าวโพดครับอันนี้เป็นพริกมะเขือ อันนี้กวางตุ้งครับอันนี้มะเขือยาว เดี๋ยวพามาชม ผักโขมม่วงครับ แล้วก็ผักโขมใหญ่ครับ งามมากครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์ครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ